สปอยด่วนมังงะวันพีชหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม สิ้นสุดการรอคอยได้พบสักทีบุคคลในตำนานที่เฝ้ารอและลูฟี่ยิ้มกว้างภาคภูมิใจและอดีตที่เลวร้ายที่นิโคโรบินนั้นเกือบจบชีวิตตนเองสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยชอบคลิปนี้เป็นสปอยด่วนมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นหนึ่งตอนที่แฟนคลับวันพีชนั้นก็น่าจะอยากเฝ้ารอรับชมแหละครับว่าเป็นยังไงเพราะเนื้อเรื่องนั้นกำลังสนุกเลยแต่ในตอนนี้นะครับถามผมว่ามีการต่อสู้เดือดๆหรือไม่อาจจะไม่มีแต่มีเรื่องราวที่แฟนคลับวันพีชนั้นจะต้องประทับใจอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่พวกเรานั้นเฝ้ารอกันมาอย่างยาวนานเลยล่ะโอเคครับเพื่อไม่เสียเวลาอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่าสำหรับปกตอนมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม นั้นนะครับโดยเจ้าโฮเดมนั้นได้ทำการจับตัวโอทามะเป็นตัวประกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ไม่รู้นะครับว่าจะเป็นยังไงต่อเรื่องราวนี้นะครับสำหรับการเดินทางนะครับของยามาโตะโดยเปิดตอนของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม โดยจะเป็นการย้อนอดีตของโรบินโดยจะมีทั้งเรื่องราวเก่าที่เรานั้นรับรู้เกี่ยวกับอดีตของโรบินและก็เรื่องราวส่วนใหม่ด้วยที่เราจะรับรู้ในตอนนี้อีกทั้งยังมีการเปิดเผยด้วยแหละครับว่าครั้งหนึ่งนั้นโรบินเคยคิดสั้นนะครับก็คือต้องการจะจบชีวิตตัวเองไปแต่โชคดีที่ตอนนั้นนะครับเธอก็ตัดสินใจว่าไม่ทำในสิ่งนั้นนะครับถือว่าโชคดีมากๆเลยนะเพราะแน่นอนว่านะครับถ้าเป็นแบบนั้นน่ะโอ้โหเรื่องราวของโรบินนั้นคงเศร้านะครับเกินกว่าที่พวกเราจะคาดคิดนะครับไปมากกว่าก่อนหน้านี้หลังจากนั้นนะครับเราจะเห็นว่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นได้เดินทางนะครับไปสถานที่ที่เซาโลนั้นอาศัยอยู่นะครับก็ในเกาะเอลบาฟนั่นแหละก็คือไปนะครับอาจจะเป็นหมู่บ้านหรือก็แล้วแต่เนี่ยไปหาเซาโลนะครับเพราะว่าโรบินนั้นอยากจะเจอเซาโลมากที่สุดเลยนะครับโดยการเดินทางนั้นจะเป็นการนั่งเรือไปนะครับและเป็นการเคลื่อนที่ด้วยเมฆนะครับก็คือเป็นเรือนั้นสามารถบินผ่านอากาศได้เลยนะครับอยากเห็นภาพเหมือนกันนะคงเฟี้ยวน่าดูและหลังจากนั้นลิลิธหนึ่งในเวก้าพังได้อธิบายแหละครับว่าเทคโนโลยีนะครับที่ดรเวก้าพังนั้นสร้างขึ้นมาสามารถทำงานได้สบายๆเลยนะครับในเมืองเอลบาฟด้วยสภาพบรรยากาศนะครับที่เป็นเอกลักษณ์นะครับไม่เหมือนใครจึงสามารถใช้ได้เลยนะครับกับไอความสามารถในการเกาะก้อนเมฆไปหลังจากนั้นไม่นานเราก็จะได้เห็นว่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางในที่สุดนะครับก็มาถึงที่อยู่ของเซาโลแล้วโดยเซาโลอยู่เอลบาฟนั้นเนี่ยอยู่ในฐานะเป็นอาจารย์ประวัติศาสตร์ที่เอลบาฟนะครับก็คือสอนประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ให้กับคนเอลบาฟนะครับพวกเด็กคนยักษ์อะไรก็แล้วแต่นั้นได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวประวัติศาสตร์นี้หลังจากนั้นเหตุการณ์ถูกย้อนอดีตไปอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเป็นการย้อนกลับไปนะครับการพบกันครั้งแรกของเซาโลแล้วก็โรบินนะครับโดยในตอนนั้นเซาโลนะครับแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เพื่อทำให้โรบินนั้นรู้สึกประหลาดใจนะครับแต่เธอก็สังเกตได้ทันทีว่าเขากำลังทำอะไรอยู่และภาพในอดีตนั้นก็ยังมีการเปิดเผยนะครับในวันที่เปลวไฟขนาดใหญ่นั้นได้มอดไหม้และเผาทำลายโอฮาร่าไปนะครับและได้ละลายน้ำแข็งนะครับของอาโอคิยิที่ห่อหุ้มตัวเซาโลเอาไว้ทำให้เขานั้นสามารถรอดชีวิตมาได้นะครับก็คืออาโอคิยินั้นเนี่ยหรือว่าคุซันเนี่ยใช้น้ำแข็งในการหุ้มตัวนะครับเซาโลเอาไว้ใช่ไหมแต่พอไฟไหม้โอฮาร่ามันไหม้แบบลามไปหมดเลยเลยทำให้ไอ้ไฟเนี่ยทำให้นะครับเซาโลหลุดจากพันธนาการน้ำแข็งได้ทำให้เขารอดชีวิตมานะครับแต่อย่างไรก็ตามที ร่างกายของเขานั้นเนี่ยก็ถูกแผลนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งกัดแล้วก็ไฟไหม้นะครับก็ก็ถือว่ารอดมาได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วและหลังจากนั้นนะครับในช่วงท้ายของตอนนะครับเป็นช่วงไคลแม็กซ์สุดๆเลยนะครับเพราะเราจะได้เห็นนะครับไอ้บทเนี่ยถ้าใครติดตามวันพีชมาต้องอาจจะร้องไห้แน่นอนนะครับโรบินนั้นได้เจอกับซาโลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับน้ำตาที่ซึมออกมานะครับโดยที่ไม่ตั้งตัวโดยเธอนั้นได้พูดกับซาโลคุณซาโลคุณช่วยชมฉันหน่อยได้ไหมที่ฉันเนี่ยสามารถรอดชีวิตอยู่ได้นานขนาดนี้ถือว่าเป็นฉากที่ยิ่งใหญ่เลยสำหรับแฟนคลับวันพีซนะครับที่ทั้งสองคนนี้สามารถกลับมาพบกันได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ทั้งสองคนพลัดพรากกันมาอย่างยาวนานนะครับเล่นเอาคนในกลุ่มหมวกฟางนั้นต่างร้องไห้โฮกันใหญ่เลยนะครับแต่เราก็จะไม่ได้เห็นสีหน้าของจินเบและโซโลด้วยนะครับแต่ลูฟี่ก็มองโรบินและโซโลนะครับด้วยรอยยิ้มกว้างนะครับที่ทั้งสองคนนี้สามารถมาเจอกันได้แล้วนะครับแล้วก็เป็นการจบไปสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับถือว่าตอนเนี้ยอาจจะไม่ได้มีจุดพีคมากมายนะแต่สำหรับผมผมว่าอิ่มเอมใจอยากจะอ่านเลยล่ะว่าจะเป็นยังไงพร้อมกับข่าวร้ายนะครับว่าสัปดาห์หน้าวันพีชงดนะครับแต่เป็นงานงดเนี่ยไม่ใช่อาจารย์โอดาป่วยนะแต่มันเป็นงดตามรอบนะครับเขาจะมีการวางแผนแล้วว่าอ่ะวันนี้งดวันนี้งดนะจึงทำให้อ่ะอาทิตย์หน้ามันก็จะเป็นการงดนะครับและจริงๆเนี่ยช่วงปลายธันวาอ่ะช่วงเดือนธันวาจนถึงมกราเนี่ยจะงดปล่อยอยู่แล้วเพราะวันหยุดเยอะไหนจะปีใหม่อีกนะครับต่างๆมากมายก็ทำใจเอาไว้ละกันเนาะสำหรับแฟนคลับวันพีซนะครับแต่ว่าได้รับชมได้อ่านเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วล่ะนะครับดีกว่างดไปเลยอันนั้นอาจจะทำให้คนนั้นเสียใจมากกว่าก็เป็นไปได้ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นสปอยด่วนมังงะวันพีซ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับก็คุ้มค่าสมการรอคอยหรือเปล่าคอมเมนต์มาได้เลยและเหมือนเดิมนะครับว่าเมื่อมีสปอยด่วนแบบนี้ก็จะมีถามตอบท้ายคลิปเพื่อเป็นการพูดคุยกันของคนในช่องของเรานะครับว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้มีคอมเมนต์ไหนน่าสนใจบ้างเป็นการ random ให้แฟนผมนั้นแคปมานะครับอ่ะงั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นไหนน่าสนใจจะมีความคิดเห็นของคุณบ้างหรือเปล่าเริ่มต้นที่ความคิดเห็นแรกนะครับของคุณไออ่าไม่พูดแล้วกันไอเลยนะครับอนิเมะงดถึงไหนนะครับอ่าอนิเมะวันพีชนั้นจะงดนะครับจนถึงเดือนเมษาแล้วก็จะกลับมาใหม่นะครับก็เฝ้ารอกันนิดนึงแล้วกันเนาะอีกไม่นานนะครับก็เดี๋ยวได้รับชมมาแล้วก็หวังว่ากลับมาครั้งนี้ของอนิเมะวันพีชนั้นงานคุณภาพต่างๆนั้นจะดีมากกว่าเดิมนะครับก็ถือว่าถ้าดีกว่าเดิมเนี่ยก็คุ้มค่าสมการรอคอยแล้วก็ไปต่อที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับของคุณวันชัยสีทองพวกดาบที่บอกว่าห้าสิบดาบยี่สิบดาบสิบสองดาบก่อนวันพีชจะจบมันจะเปิดเผยทุกเล่มไหมครับเยอะจัดถ้าส่วนตัวคิดว่าถ้าในเรื่องวันพีชนั้นก็คงไม่ได้เปิดเผยทุกเล่มหรอกครับว่าเป็นยังไงบ้างแต่อาจจะมีข้อมูลที่เปิดเผยขึ้นมาเช่นอาจจะเป็นมุมตอบคำถามก็ได้หรือนะครับอาจจะเป็นหนังสือที่ออกมาในอนาคต feel แบบว่ามาเปิดเผยนะว่ามีดาบอะไรบ้างอยู่ใน cat อะไรบ้างอะ feel แบบนั้นมากกว่านะครับแต่สำหรับผมเอาจริงๆก็ไม่ต้องบอกทุกเล่มก็ได้บอกแค่เล่มสำคัญเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับส่วนข้อมูลตามหลังมานั้นอันนั้นก็เป็นส่วนที่เข้าใจได้เนาะแล้วก็ไปต่อที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับของคุณวุฒิพงษ์จันทชำนิเจ้าชายโลกิที่ว่าเคยขอลูกสาวบิ๊กมัมเนี่ยใช่ไหมครับใช่ครับก็คือเคยขอลอล่าไปแต่งานแต่งนั้นล่มไปนะครับก็คือไม่ได้แต่งนะครับลอล่าหนีไปก่อนนะครับก็เลยทำให้ไม่ได้เกิดการสายสัมพันธ์กันนะครับระหว่างนะครับอาณาจักรเอลบาฟกับกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมแล้วก็ไปต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณ พุทธันเน็ตพีเตอร์ผมสมัคร YouTube Premium เพื่อมาฟังโฆษณา YouTube Premium เนี่ยนะไม่ต่างจากไม่สมัครเลยอ่ะเรื่องนี้ผมขออธิบายแล้วกันนะครับถ้าใครนะครับสังเกตช่องผมดีๆนะช่องผมนั้นจะไม่ค่อยรับโฆษณาสักเท่าไหร่นะครับคือถ้าจะรับต้องเป็นโฆษณาอย่างแรกที่ไม่ใช่การพนันนะครับหรือสุ่มเสี่ยงละกันนะครับต่อเยาวชนจริงๆไม่ต้องเยาวชนหรอกที่มันไม่ดีต่อทุกคนนั่นแหละผมจะไม่รับเลยจึงทำให้อ่ะช่องผมก็เลยไม่ค่อยมีโฆษณาอะไรลงนะครับก็เออก็ตัดไปไม่เป็นไรนะครับแต่ประเด็นเลยเนี่ยโฆษณาตัวนี้ผมรับเพราะว่าเป็น YouTube Premium ซึ่งแน่นอนว่ามีประโยชน์นะครับสำหรับใครเนี่ยที่ดู YouTube อยู่แน่นอนนะครับซึ่งจริงๆแล้วสปอนนี้เนี่ยถือว่าเขาดีมากเลยนะเขาบอกว่าจะจ้างผมอ่ะก็คือลงทุกคลิปเลยอย่างช่องผมนั้นเดือนนึงจะลงประมาณหกสิบคลิปใช่ไหมซึ่งเขาบอกลงไปเลยหกสิบคลิปแต่ผมคิดว่าเออมันเยอะไปอาจจะทำให้คนนั้นอาจจะเบื่อก็ได้นะครับหรือเออมันโฆษณา tie-in มากเกินไปก็เลยขอเขาว่าเอาแค่สิบห้าคลิปก็พอนะครับซึ่งผมนั้นตัดเงินไปประมาณสมมติจะได้สี่ส่วนเนี่ยผมเอามาแค่หนึ่งส่วนเท่านั้นซึ่งถือว่าผมตัดไปเยอะมากๆนะครับแต่ก็เพื่อทุกคนนะครับเพื่อความแฟร์อะไรต่างๆและมันก็มีประโยชน์ด้วยนะครับอัตราสิบห้าคลิปต่อหกสิบคลิปผมว่ามันน้อยมากๆนะซึ่งไอ้ถามว่าสปอนส่วนเนี้ยเอาไปทำอะไรบ้างนะครับหลักๆเลยผมจ้างคนตัดต่อหรือนะครับอัปเกรดคอมหรือว่าต้องมีส่วนมากมายนะครับที่เป็นค่าใช้จ่ายในการทำช่องซึ่งผมบอกก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยผมมีลูกสองคนใช่ไหมซึ่งผมนำเงินส่วนเนี้ยไปช่วยในการทุ่นเวลาผมคือจ้างคนตัดต่อหรือบางสิ่งบางอย่างที่ผมนั้นอาจจะไม่ต้องทำเองแล้วก็ใช้ส่วนเนี้ยในการไปทำเลยเพราะว่าผมเอาเวลาที่เหลือนั้นไปอยู่กับครอบครัวไปอยู่กับลูกผมนะครับคือถ้าใครมีลูกก็จะเข้าใจว่ามันก็ต้องมีเวลาส่วนหนึ่งในการทุ่มเทกับลูกด้วยและอย่างที่ผมย้ำแหละครับว่ามันมีประโยชน์ต่อคนที่ดูช่องผมจริงๆนะเพราะว่าจะมีคนทักแชทผมมาบ่อยเช่นอ่าพี่ครับผมอยากสมัครต้องทำยังไงผมก็แนะนำมาว่านะครับว่าติดต่อไปช่องทางไหนซึ่งมีคนอาจจะมีปัญหาตรงเนี้ยติดต่อมาเดือนนึงเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบคนนะครับและคิดดูว่าคนที่ไปตรงๆเลยที่ไม่ต้องติดต่อผมมาอีกกี่คนนะครับผมเลยว่าเออมันก็มีประโยชน์กับคนในช่องคนดูหลักหมื่นหลักแสนนะเดือนนึงเป็นหลักล้านอย่างเงี้ยอ่าถ้าคนแบบว่าไปสมัครสักร้อยคนพันคนนะครับโอ้ผมว่าก็มีประโยชน์กับหลายๆคนนะครับและมีประโยชน์ต่อผมด้วยสปอนเซอร์ก็ win ผมก็ win นะครับหรือแม้กระทั่งผู้ชมก็ win นะครับมัน win ทุกฝ่ายนั่นแหละอัตราที่ผมพูดแหละครับว่าสิบห้าคลิปต่อหกสิบคลิปมันน้อยมากๆเลยแล้วก็ไปต่อที่ความคิดออกไปของคุณอาทิตย์โลกิในมาเวลเจ้าเล่ห์มากในวันพีซก็น่าจะคล้ายกันอ่ะผมว่ามันก็คง feel คล้ายกันนั่นแหละครับมันก็ได้ inspire มาเหมือนกันและนะครับมันก็คงจะดูเป็นอะไรที่มันกลมกล่อมมากกว่านะครับนอกจากโอ้ยเป็นคนดีซะเหลือเกินและไปที่ความคิดต่อไปนะครับของคุณทองพานิรัมสมแล้วที่เป็นเทพแห่งการปลดปล่อยเออเออก็จริงนะเทพแห่งการปลดปล่อยของจริงนะครับพี่แกอยากจะปล่อยใครก็ปล่อยนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าตอนนี้เฮียแกจะปล่อยหรือเปล่าเพราะว่าถามตอบนะผมอัดก่อนนะครับที่สปอยใหม่จะมาแล้วก็ไปต่อที่ความคิดต่อไปนะครับของคุณหลีตงเฮง ชื่อนี่เหมือนเหมือนว่าผมแดงเป็นคนวางหมากบนเกาะนี้ให้ลูฟี่ไม่แน่ลูฟี่อาจจะบรรลุฮาคิราชันที่แข็งแกร่งที่นี่ จริงๆก็อาจจะมองอย่างนั้นก็ได้หรือจะมองในมุมว่าแชงค์อ่ะมันก็ปลื้มลูฟี่อยู่แล้วอ่ะก็ feel อ่ะอวยเด็กในสังกัดตนเองว่าลูฟี่ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะครับให้คนอื่นฟังแล้วก็ไปต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณพาคินเอลบัฟจะเป็นจุดเสียสละชีวิตของอูซบโอ้ยผมว่าอาจจะไม่ถึงอย่างนั้นนะเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่อูซบอยู่ร่วมหัวจมท้ายนะครับของกลุ่มหมวกฟางแน่นอนจนไปถึงความสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซอูซบนั้นไม่ถึงตายแต่อูซบนั้นอาจจะได้รับการอัปเกรดอะไรบางสิ่งบางอย่างจากภาคนี้ก็ได้เพราะดูเหมือนว่าจะเป็นภาคที่จะเป็นภาคของโคตรของโคตรอูซบไปเลยล่ะแล้วก็ไปที่ความเห็นออกไปนะครับของคุณมาคาลองเดายังไงก็เดาแล้วมองภาพไม่ออกเลยว่าสร้างบาดแผลให้แชงค์ด้วยวิธีไหนหักเหลี่ยมฮาคิมองอนาคตหนึ่งนาทีได้ไงเนี่ยหนวดดำนั่นแหละครับมันก็เลยเป็นสิ่งที่ผมพยายามสื่อว่าทางด้านของหนวดดำเนี่ยแม่งโคตรแข็งแกร่งเลยนะสามารถจัดการแชงค์ได้ขนาดนั้นนะครับคือใครจะมองว่าเอ้ยตอนนั้นแชงค์อาจจะไม่เก่งหรือเปล่าแต่ผมมองว่าเฮ้ยมันก็ระดับนั้นเนี่ยมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วหนวดดำในช่วงนั้นเนี่ยไม่ได้มีพลังผลปีศาจเลยด้วยซ้ำแต่สามารถสร้างบาดแผลให้กับผมแดงแชงคูดได้แล้วก็ไปต่อที่คำถามสุดท้ายนะครับของคุณเคนายกลุ่มหนวดดำมีความรู้เยอะเขาใช้สมองมากกว่ากำลังไอเนี่ยผมมองว่าเป็นจุดหนึ่งที่อาจารย์โอดะวางรากฐานกลุ่มนี้ดีมากๆเลยนะครับว่าไม่จำเป็นต้องเป็นตัวร้ายแบบเอ้ยต้องเก่งอย่างเดียวแกร่งอย่างเดียวพลังอย่างเดียวมีสมองด้วยมีสมองบวกกำลังด้วยทำให้เป็นกลุ่มที่โคตรอันตรายนะครับยากแก่การต่อกรก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นสปอยด่วนมังงะวันพีช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ก็คุ้มค่าสมการรอคอยหรือเปล่าสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าเชื่อได้ว่าเป็นหนึ่งตอนเลยที่แฟนคลับวันพีชนั้นเฝ้ารอในการรับชมนะครับพอในเรื่องเนี่ยกำลังเข้าสู่ช่วงไคลแม็กซ์สุดๆแล้วก็รอเลยแล้วว่าจะเป็นอย่างไรนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ